การจากลาในโลกของฟุตบอลมันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นครับ บางคนจากไปง่ายๆ แบบไม่มีใครจดจำ แต่สำหรับบางคนมันทำให้แฟนบอลทำใจลำบาก เหมือนเช่นซนฮึงมินในวันนี้ครับ กัปตันที่สร้างความเชื่อให้กับสเปอร์ ว่าวันหนึ่งพวกเขาจะคว้าแชมป์ได้ ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เขายังซ้อมเหมือนเดิม ยังลงสนามเหมือนเดิม เขายังเป็นมืออาชีพเหมือนเดิม แต่ในใจเขารู้ว่าการผจญภัยกับเสื้อสีขาวนี้กำลังจะจบลง สิบ ปีกับ สี่ร้อยห้าสิบสี่ นัด สิบ ปีกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ประตู สิบ ปีกับรางวัลปุสกัสลูกยิงที่เลี้ยงเดี่ยวจากแดนตัวเองในเกมกับเบิร์นลี่ สิบ ปีกับการคว้ารองเท้าทองคำพรีเมียร์ลีกโดยไม่มียิงจุดโทษ สิบ ปีกับถ้วยยูโรปาลีกใบเดียวที่เขาชูในฐานะกัปตัน ผมอยู่ที่นี่มา สิบ ปี มันเหมือนบ้านของผมเลย สิบ ปีที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันมีทั้งวันที่ชนะ มีทั้งวันที่แพ้ มีทั้งวันที่โดนโห่ และวันที่ได้เสียงเชียร์ แต่เขาไม่เคยท้อ ไม่เคยพูดคำว่าขอย้าย ไม่เคยพูดคำว่าเบื่อ และไม่เคยหันหลังให้ทีม แม้แต่ครั้งเดียว ขอบคุณที่เชื่อในทีมนี้มาตลอด ลาก่อน กัปตันซนฮึงมิน